สวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนเพจสาวน้อยเมืองยโส ตื่นเช้ามาหากับข้าวกับน้ำ พี่น้องบ่ได้ซื้อกับข้าวเป็นแกงถุงเด้อจ้า เพราะว่าลูกซื้อมาลูกข่อยก็บ่กินแหมพี่น้อง ข่อยก็ว่ามันแซ่บอยู่เด้ เขาคือบ่มักซื้อ แบบว่าซื้อกับข้าวมามันสิได้หลายอย่าง ซื้อมาสองอย่างสามอย่างบ่กินให้ข่อยจักอย่าง ข่อยก็มานั่งกินผู้เดียว ที่เหลือข่อยก็นั่งกินผู้เดียว สุดท้ายข่อยก็ไม่ซื้อละ ข่อยก็เลยมาเฮ็ด วันนี้นึกเมนูออกได้ว่าสิเฮ็ดไข่พะโล้หมูสามชั้นใส่ไข่จ้า แล้วก็เอาสามเกลอลงไปผัดเนาะพี่น้อง สามเกลอมีอะไรบ้าง ทุกคนรู้จ้า แล้วก็ไม้ แล้วก็อะไรก็ไม่รู้ ข่อยก็บ่ฮู้จักพี่น้อง อันเป็นไม้ๆ เขาเจ้าเอิ้นไม้อีหยังเกาะ โป๊ยกงโป๊ยกั๊กอีหยังนั่นน่ะ ต่างๆ นานา บ่ฮู้จักนำเขาเจ้าดอก แต่ว่าใส่แล้วมันแซ่บ มันหอม หอมแฮงเด้อพี่น้อง บัดทีนี้ข่อยก็เป็นผงพะโล้นะจ้า เอาลงไปผัด อันกระเทียมมันผัดให้มันหอมๆ แล้วเนาะ ข่อยก็เลยเอาผงพะโล้ลงไป แล้วเอาไม้ แล้วก็โป๊ยกั๊กอีหยังน่ะ เอาลงไปผัด ผัดหอมห่วยๆ แต่ปรากฏว่าพออันนั้นแล้ว เอาหมูลงไป อ้า ตายแล้ว ฉันลืม เมื่อวานฉันตำบักหุ่งกิน อันน้ำตาลปี๊บฉันเบิด บัดทีนี้พี่น้องเอ๋ย ทำยังไงล่ะ ทีนี้ก็นึกขึ้นได้ว่าตัวเองมีน้ำเชื่อมอยู่ในตู้เย็น เพราะว่าถ้าใส่น้ำตาลทรายสิบ่แซ่บเด้อไข่พะโล้ หมู่เจ้าว่าคือข่อยบ่ ถ้าใส่น้ำตาลทรายมันบ่แซ่บแหม มันไปคนละทาง มันบ่หวานหอมกลมกล่อมพะนะ <laughs> แต่ว่าคนเขาเจ้าก็สิกินได้อยู่ดอกว่า แต่ว่าข่อยรู้สึกว่าข่อยใส่น้ำตาลทรายแล้วข่อยรู้สึกว่ามันบ่แซ่บนะ ข่อยก็เลย นี่ เอาน้ำเชื่อมลงไปเลยจ้า น้ำเชื่อมนี่ก็เฮ็ดจากน้ำตาล อันมันสิหอมกว่ากันกว่าน้ำตาลทรายนะ ข่อยก็เลยเอาน้ำเชื่อมนี่ล่ะมาใส่แทนนะจ๊ะ ข่อยก็ผัดเครื่องลงไปเลย ปรุงในนี่เลยนะจ๊ะ ผัดหมูให้มันสุกๆ แล้วข่อยก็ปรุงในนี่เลย ปรุงให้มันนัวๆ ในหม้อนี้เลยจ้ะ ในกระทะนี่แหละ พอผัดหมูสุก พอสุกๆ แล้วข่อยก็ปรุงในนี่แหละ ปรุงแล้วก็ซีมเบิ่งให้มันแซ่บๆ นะจ๊ะ เพราะว่าแซ่บบ่ได้ดอก เพราะว่ามันเป็นไข่พะโล้ มันบ่ได้ใส่พริก ให้มันนัวๆ หวานๆ เค็มๆ ไข่พะโล้นี่ บ้านข่อยเป็นแบบนี้ บางคนก็ปรุงว่าเค็มก่อนจั่งหวาน แต่บ้านข่อยคือหวานก่อนจั่งเค็ม แต่บ่แม่นหวานจ๋อยเด้พี่น้อง หวานแอมแหลมน้อยๆ แล้วก็เค็มนำๆ หน่อยๆ นี่ เป็นหวานเค็มนะ บ้านข่อยใส่ผงนัวทุกอย่าง ทุกอย่างคือต้องใส่ผงนัวเด้อพี่น้อง ถ้าบ่ใส่บ่แซ่บจ้า ผัดเลยจ้า พี่น้องป้องปาย ข่อยมีหยังสิเว้าให้หมู่เจ้าฟัง ข่อยก็ลืม อ๋อ บัดนี้หมู่เจ้าก็เบิ่งภาพเอาเด้อ ข่อยสิเว้า <laughs> ข่อยไปเบิ่ง ขอเอ่ยชื่อเพิ่นแหน่เด้อ หมอลำบอย ข่อยไปฟังเจ้า บัดทีนี้ที่ว่าเจ้ามาเว้าเรื่องพระ ข่อยละนั่งหัวอยู่ ต่อไปนี้ผู้ใดสิ อันอิหยังก็เขาเจ้าสิ อันนิมนต์พระมาเฮ็ดบุญอยู่เฮือน ต้องถามก่อนเด้อว่า อั่น <laughs> เจ้า หมู่เจ้าถืกกันบ่ ถ้าบ่ถืกอย่าไปนิมนต์เด้อพี่น้องป้องปายเอ้ย โอ้ย จั่งใดพระนั่งลูๆ ใส่กันตีกันแหมพี่น้อง ข้าวปลาอาหารก็บ่ได้ฉันเพล <laughs> ข้อยละหัวว่าซั่นนี่ หมอลำบอยมาเว้าแหม อันตอนที่ลาวว่าหมู่เจ้าเบิ่งคลิปไปที่พระตีกันนั่น ข้อยบ่ได้หัวปานใดเด้ บัดนี้พอข้อยมาเบิ่งคลิปที่เพิ่นมาบอกว่าหมู่เจ้าได้ฟังข่าวบ่ ข้อยละติดตามข่าวนำอันทุกช่องยามมื้อเช้าน่ะ บัด <laughs> เพิ่นละเว้าว่า อันผู้ใดสิไปนิมนต์พระมาเฮ็ดบุญอยู่เฮือนอยู่ไสน่ะ <laughs> ให้ถามพระก่อนเด้อ แต่ว่าพระวัดนี้บ่พอแม่นบ่ บ่พอห้าองค์ จะไปเอาวัดอื่นมารวมนะ ให้ถามซะก่อนว่าถืกกันบ่ ถ้าบ่ถืกอย่าไปนิมนต์ <laughs> เพราะคนละนาย โอ้ย เรื่องมันเว้าเรื่องนี้มันอดหัวบ่ได้เด้พี่น้องป้องปาย ก็ละมื้อนั้นก็นั่งหัวจนน้ำตาเล็ดน้ำตาไหล เว้าเรื่องพระแล้วกลับมาหาไข่พะโล้คือเก่า <laughs> ใส่ไข่ลงไปจ้า เปลี่ยนหม้อเปลี่ยนนั่นเรียบร้อย คือข้อยปรุงในการผัดเรียบร้อยเด้อพี่น้อง มันก็สิแซ่บตอนตั้งแต่ปรุงแล้ว ใส่รากผักชีลงไปเสร็จแล้วก็ใส่ต้น